นะครับ3ตัวอักษรทุกคนได้สิทธินั้น สิทธิ์แรกคือ B birth ทุกคนเลือกเกิดไม่ได้แต่จงภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นลูกของแม่ของทุกคน และในครอบครัวของคุณ C choice ตัวเลือก คุณเลือกที่จะเป็นตามที่คุณอยากเลือกและตามที่คุณอยากจะเป็น และใส่ให้มันเต็มที่ Death D Death ตาย คำนี้ทุกคนเลี่ยงไม่ได้จะรวยจะจนจะมั่งจะมีหรือจะไม่มีทุกคนตายเหมือนกันและไม่มีสิทธิ์เลี่ยงได้ ไม่มีคำว่าโกงความตายได้ ฉะนั้นทุกตัวอักษรมีความสำคัญกับชีวิตเราทั้งหมด เราจงประกอบ B C D เข้าด้วยกันและใช้ชีวิตอย่างเป็นกลาง แล้วเดินไปอย่างมีความสุข Birth Choice Death คือคำตอบให้ทุกคนและทุกคนได้สิทธินั้นจงใช้สิทธิ์ของทุกคนให้มีประโยชน์ แล้วไลฟ์หน้าเรามาพบกันแล้ววันนี้ครับขอบคุณทุกเพื่อนทุกๆคนที่เข้ามาชมไลฟ์นะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆแต่สำหรับผมมันมีประโยชน์สำหรับผมในการดำเนินชีวิตมากๆ Birth เราได้ระพึกเขาเรียกว่าได้ระลึกถึงคุณแม่คุณพ่อที่เราได้เกิดมาคือ birth ทำให้รู้สึกว่าเราคิดถึงพ่อคิดถึงแม่และลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ที่ทำให้เราเกิดมา C เราจงภูมิใจในตัวเราที่เราเกิดมาแล้วเราเป็นคนดีต่อครอบครัวสังคมประเทศชาติ ศาสตร์ นะครับพระมหากษัตริย์พระพุทธศาสนา ชาติศาสตร์กษัตริย์ ผมภูมิใจในตัวผมที่ผมเกิดมาเป็นคนไทยและผมที่เลือก จะทำให้กับครอบครัวผมได้และตอบแทนสังคมได้และทำเพื่อชาติ ได้ นะครับและเดทมันอาจจะยังไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าวันถึงวันตาย มันก็ต้องตาย เป็นเถ้าธุลีผง กลับไปอยู่จุดเดิมของเราเหมือนเดิม นะครับ วันนี้อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ทุกคนได้สิทธิ์เหมือนกันครับ Birth Choice Death ปรับใช้ในชีวิตตนเองแล้วเดินทางสายกลาง แล้วเดินทาง สร้างชีวิตของตัวเองเต็มกำลังนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับอาจจะเป็นไลฟ์สั้นๆครับแต่วันนี้ผมมีความสุขที่ได้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนนะครับไลฟ์หน้าจะมีสาระดีๆถ้าเห็นว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับ ฝากกดหัวใจกดติดตามกดแชร์ ให้ด้วยนะครับ